สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา Holdงานมาฮาก่อ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราโฮงานมาฮาก่อนกับช่วงติ่งไปทั่ว
นกับช่วงติ่งไปทั่ว
วันนี้เรามาติ่งที่ไหนกันคะคุณแม่
วันนี้นะคะเรามาติ่งแบบว่าเปลี่ยนคู่สาววายมามามาตามใหม่เลยคู่เนี้ยไม่เคยตามที่ไหนมาก่อนเลยด้วย
วู้ วู้ ใช่แม้จะมี react เกิมๆแต่ยังไม่ถูกปล่อย
ถูกต้อง
ไปหนึ่งแมตช์
ถูกต้องวันนี้เรามาเยือนถึง
อ่า
King Power
อุ้ยแล้วข้างหลังนี้ก็คือเห็นไหมคะเนี่ยอ่าเห็นโอเคตากล้องบอกเห็น
น่าจะเห็น น่าจะเห็นกันแล้วว่าเรามางานของใครนะคะ ก็คือมางานของพี่ธัญญากับพี่หนิง
อ่า อ่าก็เป็นชื่องาน
เออ
Tanya Ning Fanmeeting ค่ะ
อ่า
ซึ่งเขาจัดก็คือหลังจากที่เขาได้แสดงซีรีส์ด้วยกันรักนี้มีแค่เราค่ะซีซั่นหนึ่งจบไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ จบไปแล้ว
แล้วก็ซีซั่นสองก็กำลังจะจบแล้ว หรือจบไปแล้วไม่แน่ใจ เพราะว่าเรารอ
ไม่ได้
react อยู่เหมือนกันก็วันนี้ก็เป็นงาน
ใช่
fan meet ครั้งแรกของคู่นี้
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
แล้วเธอแฟนคลับเยอะมาก
แฟนคลับเยอะมากแล้วแฟนคลับคืออยู่กันเป็นแบบครอบครัวอบอุ่นสุด
ใช่ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาชมเคมีของคู่พี่ธัญญากับพี่หนิง
ๆ ใช่
เราได้รับเสียงตอบรับมาแบบตลอดเวลาว่าแบบเลียวมาก
หนาแน่น เลียวมากแฟนคลับขออะไรให้
ใช่
อยากได้อะไรขอให้บอก fan meet นี่แฟนคลับก็เป็นคนขอค่ะ
จริง
ถึงได้จัดให้
น่ะ stream แฟนคลับก็เป็นคนขอ
อืม
อ่าแล้วพี่เขาก็จัดให้อ่า
ใช่
เราไปดูกันดีกว่าว่าโชว์ข้างในมันจะแบบว้าวขนาดไหนคุณนะ
มันจะแบบตึงตาตึงใจขนาดไหนเนาะเออไปเลยค่ะ
ไปเลยไหมคะ Let's go สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ เอาคนนี้ก่อนเลยดิ มัดมือชกนี่ไง
สวัสดีค่ะ ชื่อเอยค่ะ
น้องเลยนะ
น้องเอยค่ะ
เอ๋ย น้องเอ๋ยอันอันชื่ออะไรคะ
น้องเอ๋ย
สวัสดีค่ะ ไอเดียค่ะ
น้องไอเดีย
น้องไอเดียอะขอชื่อให้ชื่อเขา
ชื่อเตยค่ะ
น้องเตย
น้องเตยใช่ไหมอ่าวันนี้เรามาคอนเสิร์ตพี่ย่ากับพี่หนิงเห็นมี
อืม
giveaway มาแจกด้วย อ่า ไปคิดอะไรยังไงถึงออกมาเป็น giveaway อันนี้คะ
เอ่อ อยากเอามาแจกเพื่อนๆเฉย
เป็น feel เหมือนไอ้นี่เปล่า การงานแต่งเปล่า
ๆถูก
เฮ้ย
เออ เรามันเรียวๆอยู่แล้วเออ
เรามาเรียวๆอยู่แล้วใช่ไหม เป็น feel การงานแต่งในโชว์หน่อยสิคะว่ามีอะไรบ้าง
มีเอ่อรูปพี่หนิงแล้วก็พี่ย่าแล้วก็มีเป็นพวงกุญแจ
พวงกุญแจด้วยน่ารักมาก
อืมน่ารักเนาะอื ม
แล้ววันนี้มางานเนี้ย คาดหวังจะเห็นอะไรในงานนี้บ้าง
อยากเห็น moment ค่ะ
นี่อยากเห็น moment
หลายคนถามหลายคนแล้วอยากเห็น moment กันหมดอืม
อยากเห็น moment แล้วหลายคนก็บอกกับเราว่าคู่นี้เลียวมากอ่า
เร็วมาก เหมือนเป็นแฟนกันจริงๆเออ
จริงใช่ไหมใช่ไหมอ่ะคนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
<laughs> อ่ะใช่ไหมตอบแค่ใช่ไม่ใช่ใช่
ใช่ใช่ แล้วเราชอบอะไรในสองคนนี้นอกจากความเลียวไหมเรามีไหมแบบว่าประทับใจอะไรในเคมีของเขาไหม
แบบว่าประทับใจที่แบบว่าพี่ๆแบบดีกับแฟนคลับทุกคน
โอ้ อ๋ เขาเขาทำอะไรให้เราบ้างเราว่าเขาดี
เขาก็แบบว่าคือแฟนมีตเนี้ย
อ่า
แฟนคลับก็เป็นคนขอแล้วก็บัตรไลฟ์สด
อ่า
บัตรไลฟ์สดที่จะมีแฟนคลับก็ขอแล้วเขาก็ทำให้
คือเขาให้ทุกอย่างที่แฟนคลับขอมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าคนนั้นยิ้มแสดงว่าเหมือนมีอะไรไหนดู
มีอะไรไหมมีอะไรไหม
มีไหม
มีความในใจอะไรไหมจ๊ะ
ก็เขาดูแบบเหมือนฟังแบบเด็กในด้อมอะไรอย่างเงี้ยแบบเด็กน้อยๆเขาก็ทำให้แบบจัดขอแฟนมีเขาก็จัด
จัดให้ตามคำขอแฟนคลับนี้
ใช่
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าวันนี้สามารถบอกอะไรพี่ย่ากับพี่หนิงได้อะเราจะบอกอะไรบ้าง
ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทั้งสองค่ะรักมาก
เป็นกำลังใจให้อะไรอย่างงี้เรามีไหมเรามีไหมอยากฝากบอกอะไรถึงเขาไหม
เป็นกำลังใจให้เหมือนกันค่ะ แล้วก็รักนะคะ
นี่รักนะคะเอาเอาอย่าอย่าน้อยหน้า
ให้เขารักกันนานๆ เพราะว่ามีเด็กๆในด้อมแบบคอยแบบดูคอย support เขาอยู่ใช่
ก็ใดๆก็คือขอให้รักกันนานๆ
ใช่อยู่ให้เราเสพ moment กันไปอีกนานๆเนาะ
นี่แต่ว่ารักกันนานๆแน่นอนเพราะว่า real มาก
real มากเรามันของจริงอยู่แล้ว
ของจริงอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันดีกว่าขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อย
ข้าวค่ะ ชื่อ เอ อาร์ ค่ะ
เอ อาร์ อุ้ยชื่อน่ารักมาก อันนี้คือเรามาคอนเสิร์ตพี่หนิงกับพี่ธัญญาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่มีเขาเขามีของด้วยนะคะนี่แล้วถือเป็นของตัวเองเลย
จริง
ของตัวเองเลย
จริงถือว่าโปรโมทให้ไปในตัว
อันนี้เป็น giveaway
Giveaway ใช่ค่ะ
เอาเราทำมาแจกเหรอ
มาแลกกันกับคนอื่น
อ๋อเอามาแลกกัน
แล้วของแล้วของเรามีไหมเอามาแจก
หนูไม่ได้ทำค่ะทำไม่ทัน
อ๋อทำไม่ทันอ๋อแล้ว
giveaway ก็คือพี่เอาไปได้เลย
พี่เอาไปได้เลยใช่ไหมทั้งถุง
ทั้งถุงนี้
หนูก็ตามล่าเหมือนกัน
วันวันนี้มาเป็นไงบ้างคะเห็นบรรยากาศก่อนเข้างาน
คนเยอะกว่าที่คิดมากเลยค่ะ
ใช่
ที่คิด
แล้วก็ทุกคนมาเร็วกันมากๆค่ะ
เขาเขามี benefit ใช่ไหมตอนตอน
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วเราหวังอยากเห็นอะไรในงานไหมวันนี้
อยากเห็นเขารักกันค่ะ
สาววายบอสาววายนี่สาววายอยากเห็นเขารักกัน
มันมีมันมีเคมีอะไรที่เรารู้สึกว่าวิคู่นี้มันพิเศษกว่าคู่อื่นอะมีไหม
คือเคมีมันได้แล้วความจริงก็คือเขาเป็นแฟนกันค่ะ
นี่ไม่รับความเห็น
เขาเล่น เขาเล่นเป็นตัวเองเขาไม่ได้เล่นตามบท
นี่เป็นไงล่ะ
มันอาร์คเดียวเกิน
นี่สาววายของแท้ค่ะ
เข้าใจแล้วโอเค get แล้ว get แล้ว
เอางี้ดีกว่าเราอยากฝากบอกอะไรพี่ธัญญากับพี่หนิงบ้างวันนี้
ขอบคุณที่จัดงานให้พวกเราค่ะ เขาทุ่มเทเพื่อแฟนคลับ
ใช่แล้วก็แบบว่าทำให้เต็มที่นะคะ แบบพวกหนูแบบภูมิใจในตัวพี่สองคนมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูงานกันข้างในขอบคุณ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณสำหรับ giveaway ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อันนี้ชื่อพี่เตยค่ะ
ค่ะเนมค่ะ
พี่เนม เป็นยังไงบ้างคะเห็นบรรยากาศก่อนเข้างาน
ตื่นเต้นค่ะ อินน้ำตาไหลค่ะ อินกับพวกเขาค่ะ
งานเขาจัดแบบยิ่งใหญ่มากค่ะ
ได้ข่าวว่าเราเป็นหัวเรือหลัก
คนนี้
ค่ะ
ค่ะเป็นสาววายค่ะใช่เป็นสาววายค่ะ
เป็นสาววาย เมาให้ฟังหน่อยว่าเห็นเคมีอะไรของคู่นี้เราถึงมาเป็นเสาเรือหลัก
ก็มันมาตั้งแต่ช่วง Deep Night อะค่ะ ก็คือเป็นซีรีส์เรื่องแรก แล้วคู่เนี้ยเขาแบบจริงๆซีนเขาไม่ได้เยอะ แต่ว่ามันมีเคมีบางอย่างที่ทำให้แบบเกิดมีด้อมมีแฟนคลับขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงแบบซีซั่นสองค่ะ ใช่
แล้วมันมีความพิเศษอะไรในเคมีของคู่นี้ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยฉันขอมาเป็นหัวเรือหน่อย
อ๋อ ก็จริงๆเหมือนเวลาแบบหลังกล้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความ
เลียวเนาะ
เออเขาคุย
เลียวมาก
เออเวลาเขาเล่นกันเวลาเขาแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้
มีนอกบทมี
ก็คือที่
ยใช่
นอกบท
สัมๆมาสงสัยเป็นความเลียว
เป็นความ
ใช่
ใช
เลียว
ความเลียวที่ตกเข้ามาได้
มีนอกสคริปต์นอกสคริปต์
อุ้ยมีนอกสคริปต์
นอกสคริปต์
เป็นตัวเองพูดอย่างนั้นเถอะนี
ใช่เป็นตัวเองเล่นเป็น่ตัวเองใช่ค่ะ
ตัวเอง แล้ววันนี้คาดหวังจะเห็นอะไรในงานบ้างคะ
ก็ความเรียวจากที่เขามีกันนั่นแหละค่ะที่แบบคนอื่นอาจจะไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอามาแบบให้ดูกันในวันนี้ใช่
ใช่ใช่ ความจิ้นความฟิน
อยากให้ฝากบอกอะไรถึงพี่หนิงกับพี่ธัญญาหน่อย
ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ น้องๆในด้อมก็จะรักคู่นี้ตลอดไปก็อยากให้มีผลงานออกมาให้ชื่นชมเรื่อยๆให้สาวยูริฟินกันเรื่อยๆค่ะ
ค่ะก็ ก็เอ่อเป็นกำลังใจให้พี่ทั้งสองคนค่ะ ก็ไม่ว่าจะทำผลงานอะไรออกมาเป็นแบบจะงานเดี่ยวงานคู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแฟนคลับคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปสนุกกันในงานต่อขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ใช่ ขอบคุณพี่ๆนะคะ
ครับผมมีคำถามทำไมตอนเมื่อกี้พี่เดินลงมาแล้วเหมือนแบบมีเสียงกรี๊ดอ่ะ
เอ้ย
เราโดนจิ้นด้วยเหรอคะเราเป็นอีกคู่หนึ่งเหรอ
เป็นคู่จริงไม่ใช่คู่จิ้นนะคะ คู่จิ้นค่ะ
โอเค โอเค
เห็นปะ
โอเคโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเค
อ๋อโอเค
นั่นแหละค่ะ
โอเค
ร้อน
แล้วแล้วแล้วคู่แล้วคู่เราหวานกว่าคู่เขาไหม
กูที่สุด
นี่
เขินเขินแทน
โอเคเขินแทนอ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆเขาไปพบกับแฟนคลับก่อน
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้มางานอะไรครับผม
อ่าวันนี้มางาน fan meet ครับของ Two of Us Season สอง
อืม
ก็ของคุณของพี่ธัญญากับพี่หนิง
อืม
ก็เราเป็น partner กันนั่นแหละใช่ก็เลยมีโอกาสมาเขาเรียกร่วมงาน
อืม
แล้วก็เห็นว่าวันนี้จะเป็น อี พี สุดท้ายใช่ไหมครับ
ก็คือร่วมดู อี พี กันเลยใช่ไหมอยากจะฝากอะไรกับคนดูในช่อง
ใช่
เอ่อพี่ธัญญาพี่หนิง
อืม
ฝากทีวีเอเชียหรือฝากช่องโฮงานมาฮาก่อนด้วยนะ
อ่ะฝากหน่อย เอ่อขอให้ติดตามนะครับ ให้โอกาส ไม่ว่าจะเป็น Boy Love หรือว่า Girl Love เนี่ยให้วงการเนี้ยได้เติบโตยิ่งขึ้นนะครับ อย่าง Boy Love ค่ายที่อาจจะ อาจจะไม่ไม่ได้ดังหรือว่ามาทีหลังเนี่ยก็อยากให้ เหมือนให้ลอง ลองเปิดใจใช่แล้วก็ Girl Love เนี่ยอันเนี้ยรู้อยู่แล้วว่ากระแสมา เราก็ช่วยกันสนับสนุนกันไป
ก็อยากให้แบบ ฝากติดตามซีรีส์แล้วกัน เพราะว่าแบบตอนนี้ Girl Love ก็กำลังมาแรงเนาะแบบว่ามันไม่ได้มีแค่ซีรีส์วายอย่างเดียว เพราะว่าอย่างตอนนี้แบบมันเปิดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์วายหรือซีรีส์ Girl Love ก็ฝากไปติดตามกันแล้วกันเปิดใจลองว่าแบบมันอาจจะมีอะไรแปลกใหม่ที่เรายังยังคาดไม่ถึง เกี่ยวกับ
จะมีแปลกใหม่กว่านี้อีก
อาจจะมีก็ได้ เพราะว่าแบบเกี่ยวกับนักแสดงที่มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
จริงเหรอเอาละ เตรียมตัว react อะไรนะไปขุดนักแสดงมาเล่น
นักแสดง อ่าเราก็ต้องรอดูว่าแบบจะมีใครมามาเพิ่มไหมนอกจากแบบพี่หนิงอ่ะณตอนนี้ยังมีพี่หนิงกับพี่ธัญญามาเล่นได้เลยว่าจะมีใครที่แบบเราคาดไม่ถึงก็ได้
เฮ้ย อ่า
ที่จะแบบจะมาเล่น Girl Love ก็ได้
ขอบคุณนะครับ
อ่าขอบคุณครับ
คุณเฟย์ อยู่ทำไมกับฉันเนี่ย ก็จากบ้านไงดูดิ คุณไม่ต้องห่วงนะเรื่องนั้นเดี๋ยวฉันจัดการ ฉันไม่ถึงหรอก เธอสองคนคงสนุกมากสินะที่เห็นฉันเป็นไอ้โง่ จะทำอะไรกันแบบนี้ ก็ออกไปจากบ้านฉันเลย คุณเฟย์ เฟย์คิดอะไรอยู่ คุณเฟย์คิดว่าคนอย่างฉันเนี่ยนะ ความคิดคุณเฟย์เป็นแบบนี้ เราไม่ต้องมาพูดกัน พี่เมจิ พี่ขอโทษที่ฉันนะนะคะคนนี้ คนนี้
ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าใช่คนที่รอบ้างหรือเปล่าคนที่เธอเรียกใช้คำว่าเรา คนที่เธอที่เธอไม่ได้เจอ เธอใจของเธอ มีคำตอบใช่ใช่หนึ่งทางก็พอเธอฉันคือคนที่เธอเฝ้ารอรู้ไว้เลยฉันก็รอแค่เธอเหมือนกัน ที่เธออุ่นก็เพราะว่าเธอน่ารักห่วงแค่ไหนเราก็รู้รู้กัน ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรใช้ภาษาใจก็พอ อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
ทุกคนเราสามารถนั่งพักได้ใช่ปะ
ได้ มีเราให้พักแล้วเราตัดโชว์ออกสามโชว์แล้วนะ เล่าให้ฟังนะ
ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจนว่าไม่ว่ารักสักเท่าไหร ไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหน แค่เธอไม่ได้รักก็แค่นั้นติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไปฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม อยากเจอเธอทุกวันพอเป็นไปได้ไหม ฝนยังไม่ซารออีกแป๊บเราค่อยมาจะได้ไหม ติดเธอเขาแล้วไม่อยากให้ไป
เอาอย่างนี้ขอตัวแทนสักห้าคนได้ไหมคะ ห้าคน
ห้าคนมา
ตัวสั่นเลยอะ
โอ้ยเห็นไหมล่ะ
สั่นเลยตื่นเต้นเหรอคะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะลูกขอเป็นไอไหมคะหนึ่งที่รักขาที่รักหน้าเลอะอะไรดำ โอเคหายแล้ว ฮะเลอะอะไรดำดำ ตัวสั่น ตัวสั่น
โม่ปากใส่ด้วยนะชนะชนะ
อ่ะช่วยปิด มันหนาวอะเนาะฝนตกมันหนาว
หนาวออกแน่นนะเอาแน่นแค่ไหนเอาฝนมายังมีฝนมาไหม มีฝนมาไหม เอาได้นะเห็นนะ มาหนึ่งสองสาม
อยากให้พวกพี่กอดรักกันค่ะเพราะมันหนาวมาก
มันหนาวหนาวมากกอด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  ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าคล้ายคนที่รอบ้างหรือเปล่าคนที่เธออยากใช้คำว่าเรา คนที่เธออธิษฐานให้ได้เจอ ให้ฉันเป็นคนนั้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 น
ตกลงตอนนี้เราเป็นอะไรกัน
นี่ของจริงหมดเลยอ่ะ คราวหน้าต้องมาเจอให้ครบนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าก็อาจจะได้เจอกัน
รักพี่บูพี่บีนะคะ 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 รักพี่บูพี่บีนะคะ
น่ารักมากขอเสียงปรบมือให้กับแฟนคลับทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญขอบคุณน้องบิวตี้ขอบคุณน้องมอนจีชีและทุกๆท่านด้วยนะคะ แต่ยังไม่หมดเท่านี้ ทุกคนอ่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่หนิงพี่ย่าประทับที่เดิมค่ะ ยังมีอีกค่ะกระแทกเข้าไปอีกค่ะ
ขอบคุณชีวิตที่เคยมีเธอ ขอบคุณทุกครั้งที่เธอกอดฉันไว้ด้วยหัวใจ ให้รู้ว่าความรักแท้มันเป็นอย่างไร ให้รู้ว่าความรักแท้ มันเป็นอย่างไร
จบไปแล้ว
อ๋อ น่ารักมากกูเข้าใจแล้วว่าทำไมแฟนคลับเขาถึงเยอะขนาดเนี้ย
มึงละเอาจริงป้าเทียบคลิปเมื่อกี้กับคลิปตรงที่เราอะไรเปิดอะตรงกับกับตอนเนี้ย
เออ เออ
หน้าตาเราเปลี่ยนไปนะ <laughs> อิม
จริงอิ่มเอิบปะอิ่มเอิบปะ moment มันจัดเต็มมากกูเข้าใจแล้วว่าทำไมมั่นแบบ
อิมเวอร์จริง ใช
real แฟนคลับเขาถึงบอกว่าอุ้ย moment ฉ่ำอย่างเงี้ย
เออก็คือ moment มันฉ่ำจริงแล้วบอกเลยเลยว่าคู่เนี้ยคือเป็นเขาเรียกอะไรเรือเรียวๆอะ
อืม จริง
แล้วแฟนคลับอะเคยบอกกับเราก่อนที่จะเข้าไปชมนะบอกว่าคู่เนี้ยเขาแบบอยู่ด้วยขอให้เขาอยู่ด้วยกันนานๆแต่เขาอยู่กันนานอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นแฟนกันนี่
เขาเป็นแฟนกันเขาเป็นแฟนกันจริงๆค่ะ
นี่เป็นไง สาววาย
อันนี้คือไม่ได้จิ้นแล้วนะอันนี้คือแบบว่าต้องเป็นแฟนกันเท่านั้นเลยอะถึงจะเป็นแบบเนี้ย
ใช่ ใช่ เราเชื่อแล้วว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้น
ใช่ฉันนั่งแบบฉันก็จิกฉันจิกเลยนะฉันจิกเก้าอี้เลยนะฉันจิกเก้าอี้เลย
จิกเก้าอี้เลยเหรอ แล้วโชว์แต่ละโชว์โคตรอลังการ
จริง
มีแบบว่าลูดผ้าอะไรกันลงมาด้วย
จึ้งบอกเลยว่าจึ้ง
เออนี่ห้อยลงมาเลย
คือวันเนี้ยนั่งเสพ moment แบบจัดเต็มเลยอะ
ใช่แล้วแบบรู้รู้เลยอ่ะคือได้คำตอบให้กับตัวเองแล้วว่าทำไมอ่ะเขาถึงชอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วฉันเชื่อเลยว่าเดี๋ยวด้อมเนี้ยจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อุ้ยน่ารักใช่
จริงอันนี้เป็นเรื่องจริงอืม
ก็เขาเรียกอะไรอ่ะอันอันเนี้ยมันเป็นแค่ซีรีส์สั้นที่ on ใน Youtube
ใช่ ใช่
ยังมี fan meet อ่ะ
ยัง
fan meet ใหญ่ขนาดเนี้ย
ถูกต้อง
ก็เรามารอดูกันว่าถ้าเกิดว่าเขามีโอกาสได้ทำเป็นหนังใหญ่ on ช่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะ
อืม เออ เป็นไปได้มากเลยเผลอๆอะ fan meet อะเดี๋ยวไปทัวร์เป็นเอเชียไปอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพราะแบบน้อง่แฟนคลับเขาก็บอกว่าอุ๊ยแฟนคลับต่างประเทศพี่ย่ากับพี่หนิงเขาก็เยอะนะอย่างเงี้ย
เออเป็นไปได้มาก โอ้ ใช พี่หนิง ใช่ เราก็ต้องมารอดูว่ามันจะอะไรยังไงแต่ใดๆวันนี้เรามี
ใช่
moment อะไปเล่าให้ยีแจนฟังละ
แบบฟินเลยฟินเลยแบบว่าขึ้นสวรรค์ไปเลยวันเนี้ย
<laughs> จริงค่ะก็ถ้าอยากรู้ว่าฟินแค่ไหนย้อนกลับไปดูที่เรา
ย้อนกลับไปดูก่อนก่อนที่จะมาปิดตรงนี้ย้อนกลับไปดูอีกรอบก็ได้อืม
นั่ง ใช่ ใช่เพราะว่าหน้าเราอะฟินสุดๆอิ่มเอิบอิ่มเอิบอิ่มเอิบแล้วก็บรรยากาศวันนี้ก็คืออบอุ่นมาก
ฟินอิ่มเอิบ อืม ใช่ คือแบบฉันเห็นแค่กลุ่มแฟนคลับก็ว่าอุ่นแล้วนะ พอแฟนคลับเขาเข้าไปข้างในอ่ะแล้วเขาก็เหมือนแบบได้มีแบบบทสนทนาอะไรกันกับแฟนคลับอะไรเงี้ยแฟนคลับขออะไรก็ให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็ให้แล้วช่วงตอนทอล์คคุยกันนะน่ารักมา
โอ
ก เออ เอ็นดู
ใช่เวลาเขาอยู่ด้วยกันสองคนอ่ะมันก็คือแบบเหมือนเขาอยู่กันแบบในชีวิตประจำวันอ่ะมันไม่ได้เหมือนแบบมาทำการแสดงบนเวทีอ่ะมึงเก็ตปะเออ
ใช่ อืมอืม จริงก็นี่ไงเขาถึงบอกว่าคู่นี้มันเลี้ยวเออ
ใช่มันเหมือนแบบว่าเออชีวิตจริงฉันเป็นยังไงนี่บนเวทีฉันก็เป็นอย่างนั้นจ้า
แต่ใดๆคือเปิดโลกมาก คือกูอะไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าในชีวิตกูอะจะมาติ่งเรือ
อืม อ่า
เลียว
อ่า
ที่แบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นรุ่นใหญ่ขนาดนี้เออ
ใช่ใช่ก็ถือว่าเป็นแบบว่าเป็น girl love รุ่นใหญ่
ใช่ แล้วก็เป็น
อืม
girl love รุ่นใหญ่แต่ว่าทำ performance ออกมาได้ดีมาก ไม่แพ้กับเด็กๆเลย
ใช่ ใช่เพราะสามารถทำให้เราแบบจิกจิกจิก
ฟิน
จิกเก้าอี้ได้อ่ะมันมันต้องไม่ธรรมดานะคะ
อืม ก็เอาเป็นว่าสำหรับเรือเลียวเรือนี้อ่าธัญญาหนิงก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามของเรือนี้ไว้ด้ว่ยแล้วพวกเราเองก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราจะกลับไป
เออ ใช ใช่
react เนาะ
ใช
เพราะว่าดูจากการโชว์วันนี้แล้วรู้สึกว่ามันพลาดไม่ได
่ แบบโดนตกปะโอ
้ ใช่มันมันต้องก้ลับไปหวีดหน่อยไหมคุณน้าอย่างเงี้ยเออ
จริงจริง
ก็เดี๋ยวเราก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ ส่วน
ใช่
ใครเป็นแฟนคลับของคู่นี้มาขายเมนเธอหน่อยสิ
อืม ใช่ว่ามันอ่ะมีอะไรอีกไหมที่พวกฉันพลาดไปพวกฉันยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้
เออ เออคอมเมนต์ขายเมนเธอข้างล่างหน่อย
ย
เพราะว่าฉันว่ามีอีกหลายคนที่ไม่ได้มางานวันนี้แล้วเขาอะสงสัยว่า เออมันเป็นยังไงวะไอ้คู่นี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมเออ เออ
เออ มาคอมเมนต์เล่าเก้าสิบได้เลย
ใช่พวกฉันเผลอๆพวกฉันจะได้แบบเฮ้ยมันมีสิ่งนี้ด้วยอ่ะเราพลาดตรงนี้ไปหรือนี่อย่างเงี้ย
อืม ใช่แล้วเผื่อเผื่อมีโอกาสเผื่อเราได้ทำไอ้นี่ไงเพื่อนร่วมด้อม
ใช่เออคู่นี้มีใครอยากให้
react moment เออ
react เพื่อนร่วมด้อมไหมขอแบบซาวเสียงหน่อยเออถ้า
ใช่มามาขายกันได้เต็มที่เลย
เออมาแปะลงแปะลิงก์คลิปอะไรกันได้เลยว่าแบบอุ๊ยอันเนี้ยของจริงค่ะ
อืม ใช่ ก็เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของโฮงานมาฮาก่อนแล้วเราจะมาดูกันว่าต่อไปเราจะติ่งไปทั่วที่ไหนกันบ้างสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย